สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและนักศึกษาทุกท่านกลับมาพบกับรายการรอบรุ้กับมสธรายการที่นำเสนอข้อมูลข่าวสารสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมเป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะสำหรับในวันนี้ค่ะเรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันเป็นงานวิจัยดีๆเรื่องหนึ่งของสาขาวิชาเกษตรศาสตร์และสหกรณ์ที่มีชื่อว่าการจัดการโลจิสติกส์ของธุรกิจไข่ไก่ในจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ผู้ที่สนใจด้านนี้นะคะไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งค่ะและวิทยากรที่ร่วมให้เกียรติกับเราในวันนี้ท่านก็เป็นเจ้าของงานวิจัยและก็เป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาเกษตรศาสตร์และสหกรณ์ท่านก็คือรองศาสตราจารย์ดร.อัชราโพดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการนะคะ
ค่ะ
สำหรับงานวิจัยชิ้นนี้ค่ะมีความน่าสนใจมากๆเลยไม่ทราบว่ามีความเป็นมาอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ การที่จะทำงานวิจัยเรื่องนี้นะคะ ในฐานะที่เราอยู่ในสาขาวิชาเกษตรศาสตร์และสหกรณ์นะคะมันก็มี สินค้าเกษตรที่เกี่ยวข้องหลายๆด้านนะคะเราก็มาดูว่าเราจะเลือกอะไร
ค่ะ
เราก็มาสนใจที่ไข่ไก่เนี่ยนะคะเพราะว่าไข่ไก่เนี่ยเป็นอาหารราคาถูกนะที่ประชาชนนิยมบริโภคกันมาก
ค่ะ
นะทีนี้แหล่งผลิตไข่ไก่ ก็มีแหล่งผลิตทั้งที่ภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคใต้นะแต่เราก็มาเลือกจังหวัดฉะเชิงเทรา ฉะเชิงเทราเนี่ยเป็นแหล่งผลิตไข่ไก่ที่มากที่สุดของประเทศไทยเลยนะคะ
ถือว่าใหญ่ไหมคะอาจารย์
เยอะค่ะเยอะที่สุดเลยนะคะ
ค่ะ
ก็ในสถิติ 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผลผลิตประมาณ16%นะมาจากจังหวัดฉะเชิงเทราอันนี้ก็เป็นอันแรกเลยที่เราเลือกในตัวสินค้านะคะ
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของโลจิสติกนะคะตอนนี้เรื่องโลจิสติกเนี่ยมีคนสนใจกันมากนะคะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นโลจิสติกในเรื่องของธุรกิจอื่นๆนะคะแต่อันนี้เราเอาโลจิสติกมาประยุกต์ใช้กับธุรกิจการเกษตรนะคะความหมายของโลจิสติกหรือว่าการจัดการโลจิสติกเนี่ยก็หมายถึงการจัดการทั้งเรื่องการวางแผนนะคะการนำไปปฏิบัติ
ค่ะ
และก็การควบคุมนะคะ
ค่ะ
เกี่ยวกับอะไรก็เกี่ยวกับเรื่องของสินค้าและบริการ รวมทั้งข้อมูลและสารสนเทศนะคะตั้งแต่จุดเริ่มต้นไปยัง สู่ผู้บริโภคนะเพื่อให้เกิดความพึงพอใจมากที่สุดนะคะ
ค่ะ
ทีนี้การจัดการโลจิสติกเนี่ยก็ถ้านำมาประยุกต์ใช้กับธุรกิจไข่ไก่นะทำให้มีการจัดการที่ดีขึ้น เราก็หวังว่าจะมีส่วนช่วยให้ประสิทธิภาพของธุรกิจไข่ไก่เนี่ยดีมากขึ้นนะคะ
ค่ะก็โลจิสติกก็มีส่วนในการช่วยการขนส่งของไข่ไก่เลยใช่ไหมคะ
ค่ะเป็นส่วนหนึ่งค่ะ
ค่ะแล้วมาส่วนวัตถุประสงค์บ้างค่ะของการทำวิจัยในครั้งนี้อาจารย์มีวัตถุประสงค์อะไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์ของการศึกษาเรื่องโลจิสติกส์ของธุรกิจไข่ไก่เนี่ยนะคะก็เราก็มีวัตถุประสงค์อยู่หลายข้อนะคะอันแรกเลยก็คือเรื่องของการดำเนินงาน ของธุรกิจไข่ไก่ของผู้ประกอบการนะซึ่งผู้ประกอบการในที่นี้เราหมายถึง2ส่วนก็คือเกษตรกร แล้วก็พ่อค้ารวบรวมไข่ไก่นะซึ่งที่เรารู้จักกันทั่วๆไปว่าล้งไข่นะที่มีอยู่ในจังหวัดฉะเชิงเทรา
ค่ะ
นะอันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์ข้อแรกอีกอันนึงก็คือเรื่องของ กิจกรรมโลจิสติกนะคะว่าเขามีกิจกรรมโลจิสติกอะไรบ้าง ต้นทุนโลจิสติกแล้วก็ปัญหาแล้วก็แนวทางพัฒนาการจัดการโลจิสติกของธุรกิจไข่ไก่ในจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะเราก็หวังว่าข้อมูลอันนี้จะเผื่อศึกษามาแล้วอาจจะนำไป
ค่ะ
apply ได้กับท้องที่อื่นๆได้ด้วยค่ะ
ค่ะก็เป็นวัตถุประสงค์ที่มีความน่าสนใจแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อผู้ที่ต้องการไปใช้ต่อมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วปัญหาของไข่ไก่ในปัจจุบันนะคะอาจารย์ไม่ทราบว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
พูดถึงปัญหาของธุรกิจไข่ไก่เนี่ยนะคะอาจจะแบ่งเป็นด้านๆแล้วกันนะคะ
ค่ะ
อันแรกเลยก็คือปัญหาด้านการผลิตนะก็ จะมีปัญหาเรื่องต้นทุน การผลิตเนี่ยสูงนะคะซึ่งต้นทุนการผลิต เท่าที่ผ่านมาเนี่ยต้นทุนส่วนใหญ่เป็นเรื่องค่าอาหารสัตว์นะประมาณ70%ของต้นทุนการผลิตทั้งหมด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่วัตถุดิบอาหารสัตว์มีราคาแพงเนี่ยก็จะทำให้ต้นทุนการผลิตไข่ไก่เนี่ยสูงตามไปด้วยนะ ปัญหาต่อมาก็คือปัญหาเรื่องโรคระบาดนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่มีโรคระบาดเกิดขึ้นนะคะอย่างเช่นที่ผ่านมาคือโรคไข้หวัดนก
ค่ะ
อันนั้นเป็นปัญหาที่รุนแรงมากๆเลยเกษตรกรก็ต้องทำลายไก่ไข่ทิ้งไปเนี่ยเป็นจำนวนมาก
ค่ะ
แต่ปัญหานี้ในปัจจุบันก็ไม่พบแล้วนะคะ และอีกอันหนึ่งสืบเนื่องจากเรื่องปัญหาด้านการผลิตเนี่ยก็จะมีผลต่อมาทำให้ปริมาณการผลิตเนี่ยไม่ค่อยแน่นอนนะบางช่วงก็ผลิตเยอะเกินไป บางช่วงก็ผลผลิตไม่เพียงพอกับความต้องการ อันนี้เป็นปัญหาด้านการผลิตนะ
ค่ะ
ส่วนต่อมาก็คือเรื่องปัญหาเรื่องด้านการตลาดก็เป็นเรื่องของราคาผลผลิตที่ ไม่แน่นอนนะซึ่งผลผลิตสินค้าเกษตรเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะขึ้นอยู่กับ demand supply ถ้า supply ไม่แน่นอนเนี่ย แม้ว่า demand จะมีคงที่นะก็ทำให้ราคานี้มีความผันผวนตามไปด้วยนะคะ
ค่ะ
อีกปัญหาอีกอันหนึ่งก็คืออัตราการบริโภคของไข่ไก่ของคนไทยเนี่ยค่อนข้างจะต่ำนะเทียบกับประเทศอื่นๆของเราเนี่ยประมาณ200ฟองต่อคนต่อปีนะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เทียบกับประเทศอื่นๆเขาอาจจะถึง300ฟองพออัตราการบริโภคต่ำเนี่ยก็คือทำให้ความต้องการไข่ไก่เนี่ยมันก็อาจจะลดน้อยลงนะคะ
น้อย อืม
และอีกอันหนึ่งเรื่องของการส่งออก การส่งออกไข่ไก่ของเราเนี่ยไม่ค่อยมีเสถียรภาพ เพราะว่าต้นทุนเราเนี่ยค่อนข้างสูงนะคะการส่งออกที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็นการส่งออกเพื่อระบายผลผลิตไข่ไก่ส่วนเกิน
ค่ะ
เมื่อไหร่ที่มีผลผลิตเยอะราคาตกต่ำผู้ผลิตนะก็ต้องพยายามหาทางส่งออกเพื่อระบายผลผลิตออกไป แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ตลาดดี การส่งออกก็จะมีน้อยนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ก็มาเรื่องของปัญหาด้านโลจิสติกนะในกิจกรรมโลจิสติกเนี่ยมันก็ต้องใช้แรงงานนะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ปัญหาเรื่องแรงงานมีอยู่เยอะนะไม่ว่าจะธุรกิจเกษตรหรือว่าธุรกิจอื่นๆก็คือปัญหาเรื่องค่าจ้างแรงงานสูงนะ
ค่ะ
ซึ่งมันก็สืบเนื่องมาจากที่เราขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็น300 บาท อันนี้ก็กระทบต่อธุรกิจเกษตรด้วย
อ๋อเป็นการ
นะคะ
กระทบกันหมดเลย
ค่ะแล้วก็เรื่องของการขาดแคลนแรงงาน ซึ่งแรงงานในภาคการเกษตรเดี๋ยวนี้ ก็ต้องใช้แรงงานต่างด้าวค่อนข้างเยอะนะ
ค่ะ
ด้วยความที่เรามีปัญหาเรื่องการขาดแคลนแรงงาน และปัญหาของโลจิสติกธุรกิจไข่ไก่อันหนึ่งก็คือเรื่องปัญหาจากการสูญเสียจากที่ไข่ไก่เนี่ยแตกบุบร้าวอันเนี้ยพอมันมีปัญหานี้มันก็ทำให้ราคาเนี่ยมันต้องตกต่ำลง
ค่ะ
คือลดลงอ่ะขายไม่ได้เท่าราคาปกติค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นปัญหารวมๆของธุรกิจไข่ไก่
ค่ะปัญหานี้ก็มีหลากหลายและมีเยอะเหมือนกันนะคะไม่น่าเชื่อว่าไข่ไก่คนไทยบริโภคน้อย
เมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆนะคะ
ค่ะเพราะว่าปกติก็เห็นคนเราคนในประเทศไทยก็จะมีไข่ไก่ประจำทุกบ้านอยู่แล้วแต่
ค่ะ ค่ะ
ไม่น่าเชื่อว่า
อันนึงคิดว่าปัญหาอันหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องความเชื่อไหมคะความเชื่อนะ
ค่ะ
ที่ว่าบริโภคเยอะจะมีคอเลสเตอรอล
อ๋อค่ะ
ใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยทางโภชนาการเนี่ยเขาบอกว่าถ้าบริโภคให้เหมาะสมนะคะก็จะไม่มีโทษนะคะก็คืออาจจะกินเพิ่มขึ้นได้
กินเพิ่มขึ้นได้
ค่ะ
ค่ะแล้วในการทำโลจิสติกอย่างเงี้ยค่ะมีประโยชน์ยังไงบ้างกับการขนส่งไข่ไก่อะค่ะ
เรื่องของโลจิสติกเนี่ยนะมันขนส่งเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมโลจิสติกนะ
ค่ะ
ในองค์ประกอบของกิจกรรมโลจิสติกเนี่ยมีอยู่เยอะหลายด้านนะเช่นองค์ประกอบนะของกิจกรรมโลจิสติกก็เช่นการบริการลูกค้าการจัดการคลังสินค้าและสินค้าคงคลังการบรรจุภัณฑ์นะการขนส่งการติดต่อสื่อสารในการดำเนินงาน
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะของ กิจกรรมองค์ประกอบของโลจิสติกนะในกิจกรรมของโลจิสติกพวกนี้ก็จะก่อให้เกิดต้นทุนนะเมื่อไหร่ที่มีการเคลื่อนย้ายหรือที่เราเรียกว่า flow ของสินค้าบริการแล้วก็
ค่ะ
flow ของการติดต่อสื่อสารพวกนี้นะก็คือเรียกว่าเกิดกิจกรรมโลจิสติกแล้วค่ะ
ค่ะก็เป็นการเกิดกิจกรรมโลจิสติกนี้ก็มีหลากหลายเลยนะคะ
ค่ะเมื่อไหร่ที่มีการเคลื่อนย้ายเมื่อนั้นก็เกิด
กัน
กิจกรรมโลจิสติก
ค่ะแล้ว ต้นทุนของไข่ไก่ในปัจจุบันเนี้ยค่ะมีความเป็นยังไงบ้างคะในตอนนี้
มองในแง่ของโลจิสติก
ใช่ค่ะ
นะคะไม่ใช่ต้นทุนการเลี้ยงโดยรวมนะคะ
ใน ค่ะ
ถ้าพูดถึงต้นทุนการเลี้ยงโดยรวมก็จะเป็นเรื่องค่าอาหารค่าวัสดุอุปกรณ์นะแต่ถ้าเรามองในแง่ของต้นทุนโลจิสติกเราก็เอากิจกรรมโลจิสติกมาดูว่ามันมีกิจกรรมอะไรบ้างนะแล้วต้นทุนของโลจิสติกที่เราศึกษาเนี่ยก็มี 5 กลุ่มใหญ่ๆนะ
ค่ะ
ก็คือต้นทุนของการบริหารจัดการเกี่ยวกับไข่ไก่ อันนี้ก็จะครอบคลุมเรื่องของค่าแรงงานค่าสาธารณูปโภคค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ที่ใช้ในกิจกรรมโลจิสติกนะคะอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของต้นทุนคลังสินค้าและการจัดการสินค้าคงคลังอันนี้ก็หมายถึงเป็นต้นทุนที่เวลาเก็บไข่ไก่ใช่ไหมคะเรา
ค่ะ
ถ้าเกษตรกรก็ต้องหลังจากเก็บรวบรวมไข่ไก่จากโรงเรือนแล้วเนี่ยก็ต้องมีห้องเก็บพ่อค้าเองก็ต้องมีห้องเก็บนะก็ต้องมีต้นทุนในส่วนนี้นะแล้วก็มีต้นทุนค่าวัสดุอุปกรณ์แล้วก็ค่าเสื่อมราคา วัสดุอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับไข่ไก่ก็จะมีพวกถาดไข่ นะตาชั่งไข่ก็มีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีเครื่องคัดไข่ พวกรถบรรทุกที่ใช้ในการขนส่ง
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นต้นทุนเรื่องวัสดุอุปกรณ์แล้วก็เครื่องจักรกลที่ใช้นะต่อมาก็เป็นเรื่องของการขนส่ง ก็เป็นเรื่องของพวกค่าน้ำมันนะค่าพาหนะอะไรพวกนี้นะคะและสุดท้ายก็คือเรื่องต้นทุนการสูญเสียนะคะต้นทุนการสูญเสียเนี่ยเราวิเคราะห์จาก
ค่ะ
ต้นทุนที่ไข่มันแตกนะ
ค่ะ
เช่นไข่ฟองละ3บาทสมมตินะว่า 3บาทถ้าเมื่อไหร่ที่ไข่แตกมีรอยบุบร้าวเนี่ยผู้บริโภคเขาจะไม่ซื้อ
ค่ะ
พ่อค้าหรือเกษตรกรพ่อค้านะสมมติว่าเป็นพ่อค้าก็ต้องเอามารวบรวมแล้วก็ขายในราคาต่ำ ราคาที่มันหายไปเนี่ยเราวิเคราะห์ว่าเป็นต้นทุนการสูญเสีย
ค่ะ
นะคะ
อืม
ทีนี้ถ้าพูดถึงองค์ประกอบของต้นทุนเลยแล้วกันนะคะว่าจากต้นทุนโลจิสติกทั้งหมดเนี่ยนะคะเราวิเคราะห์เป็นต้นทุนของเกษตรกรนะคะเกษตรกรขายไข่ไก่ที่ฟาร์ม
ค่ะ
เกษตรกรที่ขนส่งไข่ไก่ไปยังแหล่งรับซื้อแล้วก็ต้นทุนโลจิสติกของพ่อค้านะคะ
ค่ะ
ต้นทุนทั้งหมดเนี่ยองค์ประกอบเนี่ยต้นทุนส่วนใหญ่เนี่ยพบว่าเป็นต้นทุนของการสูญเสียนะมากที่สุดเลย
สูญเสียมีมากกว่า
คือวิเคราะห์ในภาพรวมนะ
ค่ะ
ต้นทุนการสูญเสียจากไข่แตกบุบร้าวเนี่ยมากที่สุดประมาณ50%นะของต้นทุนโลจิสติกทั้งหมดนะที่เราวิเคราะห์นะแล้วก็ใน3ส่วนก็คือเกษตรกรขายไข่ที่ฟาร์ม
ค่ะ
เกษตรกรขนส่งไปที่แหล่งรับซื้อแล้วก็พ่อค้าเนี่ยพบว่าต้นทุนโลจิสติกของกรณีของเกษตรกรเนี่ยจะมากกว่าพ่อค้าอันนี้ก็มีเหตุผลนะว่าทำไมเกษตรกรมากกว่าพ่อค้าเพราะว่าเกษตรกรเนี่ยจะต้องมีต้นทุนโลจิสติกที่ในโรงเรือน
ค่ะ ค่ะ
นะก็คือหลังจากที่ไก่มันออกไข่แล้วเนี่ยเกษตรกรต้องรวบรวมไข่จากโรงเรือนไปที่จุดรวบรวมไข่ เมื่อไหร่ที่ไข่มีการเคลื่อนย้ายเนี่ยนะคะมันก็อาจจะมีการแตกบุบร้าวได้นะ
ค่ะ
พอเกษตรกรเคลื่อนย้ายไข่ไก่จาก โรงเรือนมาที่จุดรวบรวมนะ ไข่ไก่ที่มันมีการแตกเนี่ยต้องมีการคัดออกนะต้องมีการคัดออกส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นไข่ที่มันแตกเนี่ยมันโดนคัดออกไปส่วนหนึ่งแล้วพ่อค้าก็จะได้รับไข่ที่ ค่อนข้างสมบูรณ์ต้องเรียกว่าสมบูรณ์นะแต่ว่าจะ
ก็ ค่ะ
100% เนี่ยคงไม่ใช่
ก็ไม่ใช่ค่ะ
เพราะเกษตรกรขายไข่ที่ค่อนข้างสมบูรณ์ให้กับพ่อค้า พ่อค้าพอรับไข่ไปแล้วนะเกษตรกรขายไข่เนี่ยมีทั้งเป็นคละนะคละก็คือเหมารวมไปเลย
ค่ะ
หรือคัดแยกก็มีบางส่วนเกษตรกรก็มีการคัดแยกแต่ถ้าเกษตรกรไม่ได้คัดแยกเนี่ยนะพ่อค้ารับไปก็ต้องเอาไปคัดไข่เป็นเบอร์ต่างๆนะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็อาจจะมีการ
ค่ะ อืม
แตกได้อีกนะ
แต่ ค่ะ
ทีนี้ในการคัดไข่เนี่ยทราบไหมว่าไข่มีกี่เบอร์
อืมถ้าในตามท้องตลาดก็มีหลายเบอร์เหมือนกันนะคะ
ใช่นะมีหลายเบอร์ถ้าตามหลักการก็จะมีเบอร์0ถึงเบอร์ 6นะคะเบอร์0เนี่ยก็เป็นเบอร์0นะจะเป็นไข่ที่เบอร์ใหญ่ที่สุด
ค่ะ อ๋อเบอร์ศูนย์คือใหญ่ที่สุด
ถ้าเบอร์ เบอร์ 1 2 3ก็จะเล็กๆลงมานะเบอร์สุดท้ายก็จะเล็กที่สุด
ค่ะ
ส่วนใหญ่ไข่ในท้องตลาดเท่าที่เห็น ก็อาจจะเป็นเบอร์2เบอร์3เป็นเบอร์กลางๆนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่ไข่ไก่มีการเคลื่อนย้ายเนี่ย ก็จะทำให้เกิดการ สูญเสียได้ง่ายซึ่งมันก็บอบบางนะ
บางค่ะ
ค่ะ
ก็จะเกิดผลกระทบว่าแตกบุบสลายได้ง่ายเพราะว่าขนส่ง
ค่ะแล้วก็ก่อให้เกิดต้นทุน ด้านโลจิสติกได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วผลกระทบที่มีต่อเกษตรกรนะคะที่สำคัญสำคัญนี่มีอะไรบ้างคะ
ทางด้านโลจิสติกใช่ไหมคะ
จิค่ะ
ในเรื่องโลจิสติกนั้นนอกจากการเคลื่อนย้ายในการเคลื่อนย้ายเนี่ยก็คือในโลจิสติกเขาก็บอกว่าดีกว่าเร็วกว่าถูกกว่านะก็คือถ้าทำได้ดีกว่าก็คือคุณภาพของสินค้าดีทำได้อย่างรวดเร็วนะคะและทำได้ต้นทุนที่ต่ำเนี่ยก็จะทำให้ประสิทธิภาพ
ค่ะ
ของการจัดการโลจิสติกเนี่ยมีสูงคือถ้าเราเนี่ยทำได้ดีกว่าคู่แข่งนะหรือคนผู้ผลิตหรือผู้ค้าคนอื่นๆ ก็จะทำให้ของเราเนี่ยดีนะ
ดีค่ะ
เหมือนกับทำให้เพิ่มยอดขายนะทำให้กำไรของเราเนี่ยมีมากขึ้น นะ
ค่ะก็เป็นการเพิ่มผลกำไรของ
ธุรกิจ
ธุรกิจด้วย
เรื่องโลจิสติกก็เป็นมีส่วนช่วยได้ส่วนหนึ่งนะ
ค่ะถ้ามีการขนส่งโลจิสติกที่ดีไข่ไก่ก็จะได้มาตรฐานแล้วก็สามารถขายได้ราคา
ค่ะ ดี
ดีค่ะแล้วจากการที่อาจารย์ได้ไปวิจัยค้นคว้ามาทั้งหมดเนี้ยค่ะเราได้รับผล
ค่ะ
อะไรบ้างคะจากการวิจัยในครั้งนี้
ค่ะแล้วก็ทำให้ได้ทราบว่าองค์ประกอบของโลจิสติกเนี่ยนะประกอบด้วยอะไรแล้วก็ ผู้อยู่ในธุรกิจไข่ไก่ควรจะตระหนักถึงเรื่องอะไรนะคะ
ค่ะ
จากข้อค้นพบของเราเนี่ยก็คือหลังจากที่เราไปเก็บรวบรวมข้อมูลแล้ว เราก็ไปวิเคราะห์นะวิเคราะห์เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ยังกลับไปทำ focus group นะกับผู้ประกอบการในพื้นที่ด้วยนะก็คือให้เขาช่วยดูว่า
ค่ะ
ว่าข้อมูลที่เราวิเคราะห์เบื้องต้นเนี่ยเขามีความเห็นยังไง ใช้ได้หรือใช้ไม่ได้นะซึ่งเกษตรกรและผู้ค้าแล้วก็นักวิชาการนะที่เข้ามาอยู่ในกลุ่มโฟกัสกลุ่มของเรา
ค่ะ
เขา ก็ยอมรับนะจากผลการวิจัยของเราที่เราสรุปออกมานะคะแต่อันนึงที่เราค้นพบก็คือ เราค้นพบว่าต้นทุนโลจิสติกในเรื่องการสูญเสียเนี่ยมีเยอะนะก็ประมาณ 50%
ค่ะ
ของต้นทุนโลจิสติกทั้งหมดแต่ตอนที่เราสอบถามเรื่องปัญหานะปัญหาของโลจิสติกเนี่ยปรากฏว่าทั้งพ่อค้าและเกษตรกรเนี่ยเขาเห็นว่าปัญหาเนี่ยไม่สำคัญ คือเขาก็ทราบนะว่าไข่เนี่ยมันแตกนะประมาณ100
ค่ะ
ฟองเนี่ยก็ประมาณ 5-10 ฟองอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นเหมือน10%ได้เลยค่ะ
ใช่ๆ ก็ประมาณนั้นแต่เขาคิดว่ามันไม่เยอะมั้งคะ คือเราบอกว่าประมาณนี้คือเขาทราบแต่เขาคิดว่ามันไม่สำคัญ
ไม่คิดว่าไม่สำคัญ ค่ะ
เขาก็ไม่คิดว่ามันเป็นปัญหาที่สำคัญของเขานะแต่พอเรามาดูเรื่องต้นทุนพอเราวิเคราะห์ตัวเลขเนี่ย ถึงแม้ว่าจะ 50% นะประมาณเป็นต้นทุนโลจิสติกเนี่ยประมาณ10ของพ่อค้าเนี่ยประมาณ10 บาทต้นทุนโดยรวมนะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นต้นทุนสูญเสียของพ่อค้าก็ประมาณ5 บาทนะ5 บาทเนี่ยถ้าพ่อค้าขายไข่เนี่ย5 บาทนี่ต่อ100 ฟองนะคะ ถ้าเขาขายไข่สมมุติว่าประมาณ 500,000
ค่ะ
ฟอง ต่อเดือนนะถ้าเป็นต้นทุนสูญเสียต่อ 500,000 ฟองเนี่ยคิดแล้วก็เป็นหมื่นบาทนะถ้าคิดเป็นตัวเลขเนี่ยก็คิดว่าไม่น้อยนะ
อืม ค่ะ
เพียงแต่เขาคิดว่ามัน ไม่เยอะมา
ยังไม่สนใจในจุดนี้หรือเปล่า
คือเขาทราบนะว่ามันมีปัญหาแต่เขาว่าเขาไม่คิดว่าเป็นปัญหาที่มากมายอะไร
ค่ะ ก็ยังละเลย
นะเราก็คิดว่าจริงๆนะถ้าเขาตระหนักถึงปัญหาตรงนี้เรามาดูแลจัดการเรื่องการ
ค่ะ
เคลื่อนย้ายไข่ไก่ในขั้นตอนต่างๆนะของโลจิสติกเนี่ยแล้วก็ทำให้มัน ต้นทุนส่วนนี้มันลดลงได้เขาก็จะทำให้เขาได้รับกำไรเพิ่มขึ้นได้ด้วยค่ะ
ค่ะก็ถ้าเกิดตระหนักเรื่องนี้สักเล็กน้อยก็จะได้กำไรเพิ่มเข้าไปอีก
ใช่ค่ะ
ค่ะอยากทราบว่าตอนอาจารย์ไป หาข้อมูลอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์พบเจออุปสรรคปัญหาอะไรบ้างคะ
ในการเก็บรวบรวมข้อมูล
ในการเกี่ยว ใช่ค่ะ
จากเกษตรกรใช่ไหมคะแล้วก็พ่อค้าด้วยก็มีปัญหาอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าเราก็ไปลงพื้นที่นะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนหนึ่งเราก็ไปลงพื้นที่เองอีกส่วนหนึ่งเราก็ให้เจ้าหน้าที่นะจาก สหกรณ์ ผู้เลี้ยงไก่ไข่ของแปดริ้วนะซึ่งเขาก็ช่วยเราในเรื่องหา เกษตรกรให้เรานะคะ
ค่ะ
พอเราไปถามข้อมูลที่เราถามมันก็ค่อนข้างเยอะนะเป็นข้อมูลที่ละเอียด เราก็ไปถาม รายๆหนึ่งก็เป็นชั่วโมงเลยนะ
โอ้เหมือนไปคุยกันเลย
ใช่ซึ่งเขาก็โอเคเขาก็ตอบเราแต่บางทีเนี่ยเขาก็ คือเราถามนานนะแล้วก็ถามละเอียด
ค่ะ
บางอย่าง
ถาม ทุกคำถามซอกแซกทุกอย่าง
ใช่ใช่ เขาก็ต้องขอบคุณเขาเหมือนกันแหละนะว่าเราใช้เวลา กับเขาค่อนข้างมากต่อหนึ่งแบบสอบถามเนี่ยค่ะอันนี้ก็
ค่ะ
แล้วก็ที่เราค้นพบอันหนึ่งคือตอนแรกเนี่ยนะ เรา เก็บข้อมูลเบื้องต้นว่ามีเกษตรกรประมาณ100กว่ารายนะในพื้นที่นี้ในปีก่อนที่เราจะไปถามพอเราไปถามจริงๆเนี่ยปรากฏว่าเราปีถัดมาที่เราจะไปเก็บข้อมูลจริงเนี่ยเกษตรกรเลิกเลี้ยงไปเยอะเลยนะคะ
ค่ะ คือเราหาข้อมูลไว้แล้วพอจะไปถามเขาเลิกทำไปก่อน
ใช่ ใช่เขาเลิกเลี้ยงไป
โอ้ ค่ะ
เยอะเหมือนกันนะคะก็คือ ความที่สินค้าเกษตรเนี่ยมันไม่แน่นอนนะการผลิตเนี่ยมันมีความเสี่ยงอยู่สูง
ค่ะ
ถ้าเกษตรกรรับภาระการขาดทุนไม่ไหวก็จะเลิกเลี้ยงไปนะก็คือทำให้เราต้องลดจำนวนตัวอย่างเกษตรกรที่เราไปถามเพราะว่าจำนวนขอบเขตของประชากรมันลดลง
ค่ะ
ค่ะ
อืมก็เป็นเรื่องที่น่าสำคัญมากเลยนะคะ
ค่ะ
ในส่วนนี้
แต่ว่าแม้ว่าเกษตรกรจะจำนวนลดลงนะแต่ปริมาณเนี่ยปรากฏว่า ต่อรายเนี่ยเพิ่มขึ้นนะเพราะว่าเกษตรกรที่เลี้ยงไก่ไข่ในจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยเป็นเกษตรกรที่มีศักยภาพนะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องยอมรับว่ามีศักยภาพเพราะว่าเป็นเกษตรกรที่เลี้ยงแบบอิสระทั้งหมดเลยนะคะ เท่าที่เราไปสอบถามคือจังหวัดอื่นเนี่ยพวกสินค้าเกษตรเฉพาะปศุสัตว์เนี่ยนะคะ
ค่ะ
จะเป็นการเลี้ยงแบบมีพันธสัญญาหรือว่า contract farming กับบริษัทใหญ่ๆมากนะเช่น เลี้ยงไก่เนื้อทำ contract farming กับ CP Centrago Betago เลี้ยงหมูก็เหมือนกันนะซึ่งจริงๆไก่ไข่ก็มีนะแต่ในจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยค้นพบว่าเป็นผู้เลี้ยงอิสระ
ค่ะ เป็นอิสระ
นะที่เราไปสอบถามเนี่ยอิสระทั้งหมดเลยนะ
ค่ะ
แสดงว่าเขามีศักยภาพในการเลี้ยงสูงนะคะแม้ว่าจำนวนฟาร์มจะลดลงแต่ว่าเขาก็ขยายฟาร์มให้มันมีขนาดใหญ่ขึ้น
ดีขึ้นอืม
ต่อรายเนี่ยใหญ่ขึ้นก็คือเดิมบรรพบุรุษคือพ่อแม่เขาทำ
ค่ะ
พอพ่อแม่แก่ตัวลงลูกก็เข้ามาสืบทอดกิจการอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ
ค่ะ
แล้วลูกๆพวกนี้ก็คือมีความรู้สูงขึ้นเพราะฉะนั้นการจัดการฟาร์มเขาก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ค่ะก็ไม่น่าเชื่อนะคะว่าจากการที่ลดจำนวนลงแต่ว่าเขาสามารถเพิ่
เพิ่มปริมาณการเลี้ยงต่อฟาร์ม
มขยาย ของเขาเพิ่มมากขึ้น
ให้มีเป็นฟาร์มรายใหญ่
แล้วเป็นอิสระไม่เป็นต่อกับจากบริษัทอย่างอื่นเลย
คือเขามีความสามารถที่จะจัดการของเขาได้นะ
ค่ะ
แต่อีกอันหนึ่งก็คือเกษตรกรรายย่อย อันนี้หายไปเยอะเลยนะคะในภาพรวมของการเลี้ยงไก่ไข่ของประเทศเนี่ยเกษตรกรรายย่อย
อืม
หายไปเยอะเพราะมันมีมาตรฐานเรื่องฟาร์มเข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ
ถ้าเกษตรกรไม่สามารถจัดการฟาร์มของตัวเองให้เข้ามาตรฐานได้เนี่ยก็จะประสบปัญหา นะก็คือถ้าเขา ทำพวกนี้ไม่ได้มาตรฐานเขาก็อาจจะต้องเลิกเลี้ยงไป
ค่ะ
แล้วเขาก็อาจจะสู้รายใหญ่ไม่ได้ด้วย
ค่ะเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงมีมาตรฐานมีการควบคุมอะไรต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะ
ใช่ ใช่ ใช่
ค่ะแล้ว ถ้าจะนำงานวิจัยชิ้นนี้ค่ะไปต่อยอดอาจารย์คิดว่าน่าจะไปต่อยอดในส่วนไหนบ้างอะคะ
หมายถึงต่อยอดในการทำวิจัยต่อไปใช่ไหมคะ
วิจัยใช่ ใช่ค่ะ
ก็จริงๆแล้วเราทำนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะในกิจกรรมโลจิสติกเนี่ยมี รายละเอียดเยอะนะคะ
ค่ะ
ถ้าเราเจาะไปในรายกิจกรรมเลยก็อาจจะ ทำให้เห็น รายละเอียดได้มากขึ้น เช่น การเคลื่อนย้ายไข่ไก่เนี่ย ในขั้นตอนต่างๆนะมันมีการสูญเสียเราอาจจะไปเจาะดูในแต่ละขั้นตอนเลยว่าทำยังไงให้มันลดการสูญเสียได้มากขึ้น
ค่ะ
อะไรประมาณนี้นะหรือเรื่องบรรจุภัณฑ์ไข่ไก่นะอันนี้ก็เดี๋ยวนี้ก็จะมีบรรจุภัณฑ์แบบต่างๆนะอาจจะศึกษาเรื่องแพคเกจจิ้งของไข่ไก่นะเพื่อดึงดูดใจผู้บริโภค หรือทำให้ไข่ไก่มันมีการสูญเสียน้อยลง
ค่ะ
อะไรประมาณนี้ในเรื่องของกิจกรรมโลจิสติกไข่ไก่ค่ะ
ค่ะในช่วงสุดท้ายนี้อยากให้อาจารย์ช่วยสรุปถึงความรู้รวบยอดของการวิจัยในครั้งนี้แล้วก็อยากจะขอบคุณใครที่ช่วยสนับสนุนในการวิจัยครั้งนี้บ้างอะค่ะ
ค่ะการจัดการโลจิสติกที่ดีนะคะถ้าผู้ประกอบการเนี่ยสามารถทำได้ทั้งดีกว่าเร็วกว่าแล้วก็ถูกกว่าเนี่ยนะก็จะทำให้ต้นทุนของตัวเองเนี่ยต่ำนะแล้วก็สามารถเพิ่มยอดขายเพิ่มผลกำไรให้กับธุรกิจได้นะคะเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากเรื่องของการจัดการโลจิสติกสำหรับผู้ประกอบการนะว่าขอให้ตระหนักว่าส่วนนี้มันมีความสำคัญต่อธุรกิจด้วยนะคะ
ค่ะ
สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอขอบคุณนะ
ค่ะ
ผู้ที่เกี่ยวข้องที่ทำให้งานวิจัยเนี่ยสำเร็จไปได้ด้วยดีนะ อันแรกเลยก็คือ สหกรณ์นะผู้เลี้ยงไก่ไข่แปดริ้วจำกัดนะซึ่งอยู่ในพื้นที่ที่ช่วยสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องข้อมูลของเกษตรกรแล้วก็พ่อค้าผู้รวบรวมไข่ไก่นะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีนักวิชาการจากสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะแล้วก็นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางพระอันนี้ก็ช่วยอุปการะในเรื่องของสถานที่ในการจัดสนทนากลุ่มนะคะแล้วก็สุดท้ายเลยก็คือสำนักงานคณะกรรมการกองทุนสนับสนุนการวิจัยนะคะที่สนับสนุนเงินทุนที่ใช้ในการวิจัยครั้งนี้ค่ะ
ค่ะและสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะคะสนใจเกี่ยวกับงานวิจัยชิ้นนี้นะคะก็สามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏบนหน้าจอเลยค่ะสำหรับวันนี้ค่ะเราก็ได้ข้อมูลสาระเกี่ยวกับเรื่องโลจิสติกการทำธุรกิจไข่ไก่กันพอสมควรแล้วนะคะต้องขอขอบพระคุณรองศาสตราจารย์ดร.อัชราโพดีมากนะคะที่ให้เกียรติกับรายการเราต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เรื่องเรียนเป็นยังไงบ้างล่ะพิมพ์
ดีค่ะ
ก็ดีครับพ่อ แต่ต้องขยันอ่านหนังสือหน่อย
ลูกเรียนนิติมสธ.อ่ะพ่อ ทำงานไปด้วย เรียนไปด้วย
ไม่เห็นรู้เรื่องเลย งานเป็นไงบ้างล่ะบอย
ก็งานนิติก็ท้าทาย งานนิเทศก็เงินดี งานไอทีก็ฮิต แต่หนูอะเรียนศิลปศาสตร์มสธค่ะพ่อ อยากได้ภาษาค่ะ
ลูกเรายังแค่ม.4 เองนะแม่
จบม.6 ปุ๊บ ไม่นานก็จบปริญญาตรีใบแรกเลยนะพ่อ
ทุกคนมีฝัน ฝันก้าวไกล ไกลแค่ไหนฉันก็
คิดไกลก็ก้าวหน้าไปไกลกว่ากับมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช
สวัสดีค่ะ
อย่าโดดงานนะ และอย่าโดดเรียนด้วยนะ ส่วนเราอะ โดดไปไกลเลยนะ
มสธ.ที่ไหนเวลาใดใครก็เรียนได้